สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับและท่าน เอฟ ซี โอ้โอ้ยวันนี้เบอร์เบอร์นิดนึงพูดผิดพูดถูกต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้ เมนูง่ายๆครับผม ที่ใครๆเขาก็บอกว่ากับอาหารสิ้นคิดเนาะ <laughs> แต่สำหรับครัวนายเอกแล้วไม่มีสิ้นคิดแน่นอนครับผม ถ้าผมได้เข้าครัวนะ <laughs> กะเพราเนื้อคั่วแห้ง กะเพรากรอบไข่ออนเซ็น มัน ไม่ธรรมดานะ แต่ก็ต้องขอโทษ ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผู้ติดตามทุกคนนะครับคือไฟมันไม่สว่างวันนี้พอดีไฟเสีย มันก็เลยดูดูอึมครึมนิดนึงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ คลิปวิดีโอมันออกจะออกมาไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปดีๆเมนูเด็ดจากช่องครัวนายเอกและเป็นกำลังใจให้กับครัวนายเอกต่อไปนะครับผมจะได้มีผลงานดีๆมีคลิปดีๆเมนูเด็ดๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็อย่าพูดมากเลยเนาะ ไปกันเลยเดี๋ยวจะเสียเวลาก็ต้องออกไปวิ่งรถอีกวันนี้ วันนี้ออกสายเพราะว่า พอดี พอดีมีเนื้อ มีกะเพราอยากกิน <laughs> นี่ คืออยากจะบอกว่า พริกแห้งพริกสดใส่รวมกันไปแดงแป๊ดมองเห็นไหมเนาะนี่ คือเผ็ดจริงครับรอบนี้ผมทำเผ็ดเลย เนาะ ทำเผ็ดมาก แล้วดูไข่ออนเซ็นโอ้โหเป็นไง โอ้ยโอ้โยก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 ทำไมโยกอืมเอา อืม เอาเนาะ ไปกันเลยครับ โอ้โห พริกแดงๆนะ หอมพริกแห้ง กะเพรากรอบนะ โอ้โห ไปครับ โอ้โหเผ็ดเลย เผ็ดเลยครับอืม ทำเองด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะเผ็ดมาก อืม คืออยากกินเผ็ดๆด้วยแหละนั่นแหละอืม โอ้โห ดูสิครับโอ้หล่นหล่น ดูไข่ดูครับดูดูทุกคนดูครับโอ้โหไข่เยิ้มๆไปลงไปแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ อือโอ้โห อืมเห็นไหม ไข่ออนเซ็นของเรานะ อืม ไปครับ อืม อืม ไข่นุ่มมาก อืม อืม โอ้โห อืม ไปครับ อืม อืม กะเพรากรอบ อืม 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 แดงมาก อืม อืม อืมตรงไข่ ตรงไข่ไข่เยิ้มๆเลยอืม นะครับ โอ้โห ไปครับ อืม ข้าวร้อนด้วย โอ้โห โอ้โหโดนข้าวร้อน อืม อืม โอ้โห เผ็ดเผ็ดมาก อืม เมนูนี้ทำพิเศษใส่พริกพริกสดกับพริกแห้งรวมกัน แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด นะครับ เพราะคุณ ที่ปั่นนี่มีเหตุผลนะ บางคนบอกส่วนใหญ่ก็ก็ตำแหละ นะ แต่ หลายที่เขาก็สะดวกปั่นแต่เนี่ยที่ผมปั่นนะ คือ อยากได้อารมณ์ของการเคี้ยวเนื้อ เนื้อสับก็จริงนะแต่สับหยาบไม่ได้สับละเอียดเออคือเราอยากอยากจะได้แบบอารมณ์แบบเคี้ยวเนื้อที่ ให้รสชาติเผ็ดหอม นะครับจึงไม่จึงไม่เอาพริกมาตำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคี้ยวพริกไปด้วยมันจะมันจะไม่ได้รสชาติเนื้อมันจะตัดรสชาติเนื้อไปหน่อย ตัดไม่ตัดรสชาติเนื้อเรื่องตัดอารมณ์ของการกินเนื้อไปด้วยอ่า ถ้าจะทำเนื้อชิ้นก็ มันก็จะออกออกเหนียวไปเนาะอืมอืม อืมต้องเป็นเนื้อสับสับหยาบๆอ่ะ อืม โอ้ จานนี้เนาะ ว่า ขายได้หลายคนกินกับผมไม่ได้หรอกเผ็ดมากจริงๆ แต่ว่าทำไว้สองชุดนะ ทำไว้สองชุดคือ ทำ ทำในคลิปเนี่ยจัดเต็มใส่พริกแต่ว่าอีกจานหนึ่งทำ แบ่ง แบ่งไว้อันนั้นไม่เผ็ดเท่าไหร่ อืม อืม สำหรับ สำหรับคนที่สำหรับลูกกับเมียที่ไม่ได้กินเผ็ดขนาดนี้ กินเผ็ดนั่นแหละแต่นี่เราเอาเผ็ดตัดใจ โอ้แต่เผ็ดจริงครับ อืม อือหือ อืมหยุดชะงักเหมือนกันเนี่ยเผ็ดมาก อืม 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 พริกก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ยังมีเป็นเม็ดๆอยู่ ไข่เยิ้มๆ กะเพรากรอบ โอ้โห เจอข้าวร้อนเข้าไปด้วย น้ำตาซึม ไปครับไปต่อกัน คำโตๆไปครับ อืม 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 โอ้โห โอ้น้ำตาซึมเลยครับเด็ดมาก อืม อืม โอ้โห เริ่มออกร้อนละจำเผ็ดมาก อืม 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 ว้าไม่ไหวแล้วครับหูเผ็ดมาก อืม โอ้ไม่คิดจะเผ็ดขนาดนี้เนี่ย ไม่ไหวจริงครับทุกคนครับโอ้โหแต่ก็เกือบหมดนะ อืม จริงก็ ก่อนจากกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยไปแล้วครับไม่ไหวครับไปกินน้ำก่อนบ๊ายบายครับผม